Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows, shadows, shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade.
Going louder,
สวัสดีครับผมมาต่อกันที่ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้อยู่กับคริสเตียโน่โรนัลโด้ครับและมีเกมสำคัญกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ
standing in the way.
ซึ่งวันนี้เราเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของแอตมาดริดโอ้โหกองหน้าเขาเป็นเบอร์บาตอฟกับตอเรสครับ อือหือซื้อเบอร์บาตอฟมาครับแอตมาดริดแม่ไม่ธรรมดาครับ โอเคงั้นไปลุยกันเลยครับในแมตช์นี้เรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดครับที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิว ก็ยังลุยต่อเนื่องครับสำหรับ อี พี ของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับตอนนี้เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ แล้วครับมาที่มา <laughs> ขอไปครับ มากันที่สนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวครับบ้านของเรอัลมาดริดครับต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด ผู้รักษาประตูครับกองจากที่ทีมคูลแล้วก็ดวลกับเกเรบาสครับวันนี้ส่วนกัปตันทีมอย่างกาบี้ครับ เจอกับเซอร์คิโอรามอส มาดริดวันนี้ส่งสามประสานครับอย่างโรนัลโดแกเรตเบลแล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับ ความสำคัญมันอยู่ที่ถ้ามาดริดชนะได้แต้มจะทิ้งห่างนะครับหมายถึงใน Become A Legend โหมดนี้นะครับ แต่ถ้าแพ้จะโดนแซง โดนแอตมาดริดแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับ นี่ครับกองจับมาที่สามประสาน บี บี ซี ครับ เบลเบนแล้วก็โดครับ นี่ครับโรบาตอฟกับทางด้านเฟอร์นันโดตอเรสครับกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดในเกมนี้ นะครับเกมสำคัญเริ่มขึ้นครับเป็นมาดริดดาร์บี้แมตช์นะครับ บอลอยู่ที่อิสโกให้มาเบเซม่าครับโรนัลโดฉีกมาแล้วแตะโยกเข้า ขวาได้ไหมโอ้โหจังหวะนี้ว่าไงครับแม่ ผู้สิน โอ้คือคือโดนแซงนิดหนึ่งครับแล้ว อืมต้องต้องเตือนครับเฟอร์นันโดตอเรสกับคาริเบเซม่านี่มีมีปัญหากันนะครับ เพิ่งเริ่มเกมมาไม่ทันไรครับตอเรสโดนเตือนก่อนเลย โอ้แม่ไปย่ำที่ข้อเท้าของคาริเบเซม่าเลยครับ เบเซม่าดู ก็เซ็งครับ เป็นฟรีคิกครับแกเรตเบลจะยิงเลยหรือเปล่าต้องดูครับเปิดยิงไกล ไปตรงตัวของทีมคูครับแกเรตเบล ความขยันของโรนัลโดนะครับ จะต้องช่วยกันยืนคุมโซนตำแหน่งให้ดีครับฝั่งของมาดริด นะครับเบลเก็บได้มาที่อิสโกแกเรตเบลนะครับวิ่งมาตรงกลางโรนัลโดขอนะครับแล้ว นี่ครับโอ้ยมงแม่เจ้าตัวพุ่งมงแล้วก็ไปติดทีมคูหาช่องได้ดีมากครับโรนัลโดอ่ะครับเบอร์บาตอฟขึ้นมาต้องระวังกับรุมสองฝั่งของมาดริด เรามีหน้าที่ขยับหาตำแหน่งให้กับแกเรตเบลมีพื้นที่ในการเล่นนะครับ นะครับมาที่โรนัลโดแล้วฉีกตลอดครับนี่ครับความเร็วโอ้โหแล้วจิ้มได้อ่ะครับยังได้อยู่โรนัลโดโอ้โหแม่ทุ่มเทเต็มที่ครับโคเซ่กิมิเนส พยายามจะเอาประตูแรกให้ได้ครับมาดริด เดโก้ ต้องระวังตอเรสด้วยนะครับวารานเข้าพรวดไม่ดีครับแล้วขึ้นมาวารานประกบได้ดีครับ แก้ไขไปที่นาบาส เปลี่ยนมาทางซ้ายบ้างครับลูก้าโมดิช โมดิชยังเอาตัวรอดไปได้ โอ้มาดริดอยู่กันแน่นนะครับแอตมาดริดนะครับเบลคืนกลับมา โรนัลโดวิ่งวิ่งไล่เส้นตลอดครับเจอกับคาริมเบนเซม่าอยู่สองคน นะครับเบลเปิดมาโรนัลโด โอ้โหแม่ถึงทีมคูแล้วครับ โอ้ยี่สิบนาทีแรกนี่ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับ วิ่งทั่วสนามครับโรนัลโดคือหายเจ็บกลับมาก็ตั้งใจมุ่งมั่นทำผลงานเต็มที่นะครับ ต้องดูดูดูฟอร์มโดยรวมของทีมด้วยนะครับจะเข้าบอลพลาดไม่ได้ต้องระวังนี่จังหวะผ่านมาของเตียโก้แล้วเบอร์บาตอฟจริงโอ้โหเกือบโดนครับ แม่ โอ้ทอเรสเก่าเหลือเกินครับโยกหลบแล้วให้เร็วทันทีครับเตียโก้บุกตอฟแตะหนีรามอสมาได้แล้วซัดที่ขวา เกือบโดนครับเกือบโดนครับมาเด็ดลูกนี้ สุดสีครับต้องใจเย็นๆครับเกมนี้ ก็พยายาม กระจาย มารับบอลกันครับโรนัลโด มาที่ ขึ้นกลับไปที่เตียโก้ วิ่งหาช่องไปเรื่อยๆครับพยายามขยับตำแหน่งครับโมดิชให้วางอย่างนี้ให้เลยครับแม่ไม่ล้ำหน้าครับแบบนี้เราถึงก่อนแน่นอนหรือเปล่าทีมคูเร็วเหลือเกินครับช่องได้แล้วไปที่มาเซโล ให้เปิดให้ครับโรนัลโด โอ้โห พยายามทุ่มเทเต็มที่ครับ ตรงกลางมีใครบ้างไล่บีบไปครับ เบอร์บาตอฟโอ้โหดูความเก่าของเบอร์บาตอฟเจอกับรามอส แย่งได้ไหมครับดันนิโลเข้าประกบเลยครับ ให้มาหากับเฟอร์นันโดตอเรสนี่ครับต้องระวังความเก่าของตอเรสให้ดีครับ จิ้มได้โอ้ชกบอลไปไปดื้อๆครับโรนัลโดมาอย่างนี้แล้ว เลือกครับใจเย็นเหลือเกินแล้วยิงหนึ่งศูนย์โอ้โห ลูกนี้ครับต้องชมความนิ่งเหลือเกินครับคริสเตียโน่ โรนัลโดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับความผิดพลาดครับมาซึ่งการเสียประตูครับของแอตมาดริด ต้องดูครับแม่ใครไปเล่นยากครับ โคเซกิมิเนสครับเราพลาดให้กับโรนัลโดครับโอ้โหดูความเร็วแบบนี้ก็ห่างแล้วครับ คือมีทั้งเบลเบนเซม่าแล้วแต่ว่าโรนัลโดเลือกความนิ่งนี่ครับหลอกโกดินครับแล้วก็ โอ้ซัดเองครับซัดเองครับหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหเจ้าตัวนิ่งเหลือเกินครับโรนัลโดดูครับฉกบอลไปได้ครับเป็นกิมิเนสที่พลาดนะครับ นี่เลยครับมาแต่มองไกลครับ แล้วโรนัลโดมาเองนะครับลูกนี้ต้องชมครับ ความนิ่งคือจะยิงก็ได้ให้เบนเซม่าก็ได้แต่ว่าเจ้าตัวเลือกโยกหลอกโกดินครับแล้วก็นี่เลยครับช่องเปิดแล้วก็ซัดผ่านมือทีมคูเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โรนัลโด ก็ต้องให้เครดิตโรนัลโดนิดหนึ่งครับความขยันนะครับแบบนี้ ครับผมใจหนึ่งครับไม่ไม่ได้ลีลานะครับแต่ว่าจะหารูปถ่ายเฉยๆครับ โอเคครับมา เอาละครับตอนนี้นำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คริสเตียโน่ โรนัลโด้ ต้องใจเย็นนะครับเล่นกับแอตมาดริดนี้เป็นทีมที่เขี้ยวมากๆครับแล้วเบนเซม่ามาที่โรนัลโด้ได้ไหมให้มาแตะหนีครับโรนัลโด้ซัดโอ้โหทีมคูแม่ยืนตำแหน่งได้ดีครับถือว่าถือว่าไม่มีเสียตำแหน่งครับทีมคูสมาธิยังได้อยู่เอาแต่ว่าคว้างมาแบบนี้ โอ้โดนโรนัลโด้กดดันก่อนครับแล้วเบนเซม่าเก่าด้วยครับแล้วโรนัลโด้มาอย่างนี้แล้วถึงก่อนแตะหนีได้ไหม ต้องระวังครับจังหวะวิ่งโฉบอย่างนี้ เฟอร์นันโด ตอเรสให้มาครับต้องระวังจังหวะสวนกลับมาของแอตมาดริดแล้วรามอสยังแก้ไขได้ดี วารานคืนกลับมาครับที่นาบาสวางยาว จบครึ่งแรกครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้ถือว่าทำได้ดีครับมาดริด คือบุกเข้าใส่ต่อเนื่องอยู่แล้วครับไม่ให้แอตเลติโกมาดริดได้ตั้งตัวนะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ครับเริ่มเกมกันใหม่ในครึ่งหลัง โอ้โหเข้าได้ดีครับแม่ต้องระวังครับฟิลิปลามวารานแตะหนีตอเรสโอ้ยมาได้ยังไงครับโอ้โห รามอสครับโรนัลโดฉีกไปด้านข้าง เปิดมานะครับลงนิ่งๆนี่วนหลอกโอ้โหสวยครับผ่านเตโก้ไม่ได้แล้วตัวโอ้ยโรนัลโดแม่ไปเล่นโดนสไลด์อย่างเงี้ยอันตรายครับต้องระวังด้วยครับความ แข็งแกร่งแต่ให้มาสวยครับเบนเซม่าจังหวะวิ่งฉีกเข้ามาตรงกลางแล้วดีดมาให้กับโอ้ให้อย่างนี้ครับแล้วโรนัลโดซัดในซ้ายโอ้ติดเซฟครับแม่ โอ้ความเข้าเข้าใจกันกับคาริมเบนเซม่าครับ โอ้ดูจังหวะที่เบนเซม่าหลอกให้แล้ววิ่งมาเผื่อเลยครับโรนัลโด โอ้ซัดด้วยซ้ายครับแม่ติดเซฟของทีมคูครับ วันนี้เหนียวจริงๆครับทีมคู ต้องดูครับจังหวะลูกเล่นอย่างนี้ของโรนัลโดแล้ววิ่งหามาแล้วเบิร์นมาแล้วไปตรงตัวทีมคูครับ วิ่งมาฉีกหาพื้นที่ตลอดครับ ถ่ายไปให้กับทางด้านดานิโลแล้วให้คอสมาให้ครับเปิดมาแล้วโอ้โห ซัดเลยได้ไหมไม่มีใครอยู่ตรงกลางครับ ตอเรสเล่นยาก กาบี้เบียดครับมาดริดต้องระวังครับใจเย็นครับรามอสประคองเบอร์ปาตอฟไว้ ครับต้องต้องหาตำแหน่งให้ดีครับดูดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนใจเย็นๆนะครับคุมโซนได้แล้ว รามอสเข้าให้ดีครับมามาอย่างนี้เสร็จมาเซโลครับ มาเซโลอย่าพลาดครับใจเย็นๆครับ นะครับลาม ลามนิ่งให้ยากไปหน่อยเบล โอ้โหเสียให้กับกาบี้ต้องวางบอลแม่นนะครับกาบี้รามอสนิ่งๆครับเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนครับใจเย็นดีมากครับครับโรนัลโดวิ่งหาพื้นที่ขยับหลอกครับไปเรื่อยๆตรงกลางโมริชพลิกสวยครับเบนเซม่ารอโรนัลโดเอาครับมามีเวลาพื้นที่แล้วให้กับเบนเซม่าทันทีติดโอ้ยยังให้อยู่แม่ติดนิดเดียวครับโอ้โหแม่ไปติดด้านเดโก้โกดินครับ โอ้โหโดนหลอกครับแม่จังหวะนี้จะช่วยเพื่อนไล่บอลนะครับเล่นเล่นเล่นหลอกครับเตโก้ รู้สึกว่าอยากโชว์ลีลาเหมือนกันไม่กล้าโชว์มากผมกลัวโดนเสียบนะครับ ผู้เล่นแอตมาดริดนี้เสียบเสียบหนักครับ โรนัลโดวางให้กับแกเรตเบลได้ไหมจังหวะนี้จะเล่นให้กับแกเรตเบลบ้างนะครับ บอลมันมาที่ฝั่งโรนัลโดคนเดียวก็ไม่ไหวครับ เปโดร ตอเรสไม่ทันแล้วครับออกไป มีการ เปลี่ยนตัวแล้วครับเกเซ่ลงมาแทนคาริเบนเซม่าครับ โรนัลโดจะไปสลับตำแหน่งกับเกเซ่อยู่ตรงกลางครับดูวิ่งหาพื้นที่ครับโรนัลโด วิ่งตลอดครับ ดานิโลแม่ จ่ายติด โกเก้ออกไป ได้เล่นต่อไปครับมาดริด เอาครับยังได้อยู่ดานิโลวางมาอย่างไรครับโรนัลโด พออยู่ตรงกลางครับชิ่งไปต่อเนื่องแล้วเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหลึกไปหน่อยแม่ติมคู ดูความขยันของโรนัลโดครับสไลด์ไว้ก่อนเนี่ยดักบอลครับ จะเอาครับจังหวะนี้ความผิดพลาดแล้วตรงกลางชิ่งมาอ่ะครับ อิสโกให้แตะหนึ่งครั้ง โอ้โหเป็นเป็นเคเซ่ครับที่ให้แม่ขออภัยครับเมื่อสักครู่ คือลุ้นหนักครับตอนนี้ไม่อยากเสียประตูในช่วงนี้ครับแอตมาดริดเป็นทีมที่อึดนะครับ โอ้มาต่อครับ จาเซก้า สไลด์ดักได้ดีดานิโลเล่นเหมือนกันครับแม่ก็เริ่มหนักครับเกมเข้าหนักแล้ว โอ้จังหวะสวนกลับนี่อาจจะได้ลุ้นเหมือนกันครับแบบนี้มองมุมบนครับมาที่กาบี้ ระวังลูกเปิดด้วยครับกาบี้แม่นนะครับเข้าให้ดีครับ เอสโกโอ้จ่าย วางยาวมาให้ครับ โมดิสมงได้ เราจะต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับตอนนี้ ติดแล้วครับ ทำได้ดีวางยาวมาครับขึ้นมงเกเซ่ โอ้โห โอ้ลอยมาถึงครับทดเวลาสามนาทีแล้วครับน่าจะได้ใช้ครับเกมนี้ จ่ายมาครับที่โรนัลโดโอ้จบเกมครับแม่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหพวกเขาได้ประตูสำคัญจากโรนัลโดในความผิดพลาดของโกเซ่กิบิเนสครับ นี่ครับแหมเป็นแต้มสำคัญของมาดริดเลยนะครับในเกมนี้ โอ้โหครับนี่ครับต้องยกให้กับโรนัลโดครับต่อเนื่องครับเล่นยอดเยี่ยมแล้วก็ยิงต่อเนื่องด้วยนะครับตอนนี้ นี่ครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบาร์ซ่าก็ชนะกรานาดาครับกลายเป็น บาร์ซ่าทำแต้มไล่แอตมาดริดมาแล้วนะครับเหลือเพียงแต้มเดียวส่วนเราก็ทิ้งห่างเป็นห้าแต้มแล้วนะครับ นำบาร์ซ่าอยู่หกแต้มนำแอตมาดริดอยู่ห้าแต้มครับ เกมต่อไปครับจะเป็น ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในนัดสุดท้ายนัดที่หกครับ เกมนี้เราติดโทษแบนนะครับไม่ได้ลงครับ ก็คงต้องข้ามไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงครับ ผลสกอร์เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวมาดูครับก็ ไม่ได้ชนะดิยงไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับก็น่าจะสรุปแชมป์กลุ่มแต่ละกลุ่มให้ดูครับเป็นที่หนึ่งครับเราแอตมาดริด เออเรอัลมาดริดครับชนะรวดนะครับหกนัดมีสิบแปดแต้มส่วนชัตตาโดเนตเป็นที่สองครับในกลุ่ม C ครับ แมนยูที่หนึ่งครับผม <laughs> อันนี้ของอะไรครับแหมราปิดเวียนหรือเปล่า เป็นที่สองครับ บาเยิร์นที่หนึ่งโรม่าที่สองครับ ปารีสแล้วก็แมนซิตี้ครับที่สองแอตมาดริด สปาร์ตาปาระปายานะครับเป็นที่สองครับเชลซีที่หนึ่งลาซิโอที่สองดอร์ทมุนด์ตกไปนะครับ บาร์เซโลนาที่หนึ่ง พี เอส วี ไฮโฮเฟนที่สองเซบีย่าแล้วก็เอเวอร์ตันครับผมอ่าครับสรุปทุกกลุ่มให้ดูแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่าการจับฉลากครับในเกมต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับมาแล้วรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ผลออกมาก็คือนะครับทีมในลีกเดียวกันจะยังไม่ได้เจอกันนะครับผมฉะนั้นแล้วก็ต้องไปดูแล้วครับว่าเราเจอกับอะไร เจอกับ เอ เอส โรม่ากับจากอิตาลีครับผมในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับเล่นเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ